สบายดีทุกคน มาพบกับน้องปาสาวลาวชาแนล มื้อนี้ปาสิพาทุกคนมาซ้อมปลาน้อยเฮ็ดปลาแดกเด้อ ปลาลงโต้ง ซ้อมกับแม่
ซื้อปลา เอาปลาลงตก
ซื้อปลา ปลาลงโต้ง ทุกคนเห็นบ่นี่ ปลาลงโต้ง ปีนี้ยังบ่ได้ปลาแดกเลย อันนี้ก็ซื้อเขาเจ้า ปีนี้แล้งแฮง ฝนบ่อยากตกปานใด ปลาก็บ่อยากมี ได้ปลาแดกกระปุกหนึ่งฮอดบ่แม่ ปลาก็บ่อยากมี ได้ปลาแดกกระปุกหนึ่งฮอดบ่แม่ ฮอดปุกบ่ อันนี้ปลา
กระปุกหนึ่งกระปุกเต็ม
อันนี้ปลาเข็งแม่นบ่ แม่นปลาเข็งบ่ เฮ็ดปลาแดกปลาน้อย ซ้อมขี้มันแล้วก็สิไปใส่กระปุกเฮ็ดปลาแดก ใส่ขี้มันออก แล้วก็ใส่นี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือสิฝน เห็นแดดๆ บดๆ อยู่ เฮ็ดปลาแดกปลาน้อย กินยามเกี่ยวข้าวดำนาปีหน้า ตักให้ทุกคนเบิ่ง เห็นบ่ทุกคน ปลาน้อย ปลาลงโต้งเขาเจ้าหลายๆ โอ๊ย โอ๊ย หลุดมือ โอ๊ย ปีนี้ตกแล้งแฮงทุกคนเอ้ย ปลาแดกก็บ่สู้ได้ มันบ่ลงโต้ง ได้ปลาแดกกระปุกหนึ่งสองกระปุกปีนี้ ຍັງບໍ່ຢາກເນົ່າປານໃດເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ຫັນຢູ່ ປານີ້ມີຂີ້ຫວາ ນີ້ຄືປາຂໍເນາະ.
ເອີ ປາຈະ
ປາ ປາກະເລີນີ້ຫາ
ຊື້ປາໃນວຽງ
ປານານີ້ຫະ.
ປາຖືກຕົງ
ປາເປັນປາແດກ
15,000.
ເອີ ພໍຊື້ກໍ
ໂລ 5,000.
ຈຳຫັ້ນເລີຍ ປານັ້ນເນາະ.
ຕຸກຊິລົງຜູ້ໃດນີ້ ຕຸກ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ປາແດກ ຈະໄປນີ້ທາງໃດມາກະປຸກໜ້ອຍນີ້
ຢາກເອັດປາແດກ
ບໍ່ໄດ້ຮອດປາ ຕຶກຊິລົງປີນີ້
ນີ້ອໍນະ
ຫົວຍານະ ພະຕົງຄືນະ.
ຍັງແໜ້ນຢູ່ປານີ້ ສຸດໜຶ່ງເລີຍ ເລະລະ. ຕົວນີ້ມີແຕ່ງາໄມ້ເນາະ. ມາເກັບປານີ້ໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ເປັນໂຕທີ່ເຮົາຊ້ອມແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາຊິມາສະລາວ ສະລາວໃສ່ນ້ຳເກືອ ຄັ້ນເອົາຂີ້ມັນອອກ ບໍ່ໃຫ້ມັນຂົມ. ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງມາລ້າງ ລ້າງນ້ຳໃຫ້ສະອາດ ແລ້ວຈຶ່ງໃສ່ກະປຸກ ຍໍໃຫ້ນ້ຳມັນແຫ້ງ ແລ້ວຈຶ່ງເອົາເຂົ້າກະປຸກ. ເຮົາກໍສະລາວແບບນີ້ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ສະລາວ ສະລາວໃຫ້ຂີ້ມັນອອກ ມັນຈຶ່ງບໍ່ຂົມ. ສະລາວແນວນີ້. ສະລາວໃຫ້ຂີ້ມັນອອກແລ້ວ ຊິມາລ້າງນ້ຳ. ໄດ້ບໍ່ແມ່ນກັນບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
ຫຼັງຈາກເຮົາສະລາວນ້ຳເກືອແລ້ວ ເຮົາກະເອົານ້ຳມາລ້າງມັນທຸກຄົນ. ລ້າງ ລ້າງ ລ້າງຈົນຂີ້ມັນອອກເບິດ ຈົນມັນເຊົາຂົມພຸ້ນລະ. ເຮົາກໍລ້າງມັນແບບນີ້. ສະລາວອີກເທື່ອໜຶ່ງ ລ້າງ ລ້າງຈົນໃຫ້ມັນສະອາດ ໃຫ້ມັນເຊົາຂົມເລີຍ.
ล้างหลายๆน้ำเลยเด้อ จนให้ขี้มันออกเบิด ให้มันสะอาดພຸ້ນแหละ ปลาแดกนี่เฮาเฮ็ดปะไว้หลายปีแฮ่งแซ่บ ปะไว้จักปี 2 ปีแล้วเอามากินทุกคน ปลาแดกปลาน้อย ปีนี้บ่ได้ปลาแดกหลาย เพราะว่าตกแล้งแฮงปีนี้ค่ะ ฝนก็บ่อยากมี ปลาเลยบ่ลงโต่ง ล้างอีกน้ำหนึ่งเนาะแม่เนาะ สะลาวจนขี้ขมมันออกเลยทุกคน ล้างจนน้ำขาวมันออกเลยเด้อ ล้างอีกน้ำสุดท้าย แล้วเฮาสิปะให้น้ำมันย่อออกหมด แล้วเฮาสิค่อยเอาใส่กระปุก โอ้ย <laughs> หลุดมือ ทุกคนเห็นบ่นี่ บ่ หยับมาเบิ่ง ล้างจนให้มันสะอาดแบบนี้นี่ทุกคน ให้มันสะอาดแบบนี้ เฮาก็ปะให้น้ำมันย่อ ปะให้น้ำมันออกเบิดจากปลานี่ แล้วเฮาค่อยมาใส่กระปุกอีกเทื่อหนึ่ง ใส่กระปุกแล้วพักไว้เป็นปี 2 ปีก็กินได้ ปลาแดกปลาน้อย พักไว้เลยเนาะ ปิดก่อนบ่ น้ำมันย่อแล้วเฮาเอาเข้ากระปุกเลยเนาะ เอาเข้ากระปุก ปะไว้ประมาณ 2-3 มื้อ แล้วเฮาสิมายัดให้มันแน่น ยัดให้มันแน่นแล้วละปะไว้ประมาณปีหนึ่งก็น่าสิกินได้ แล้ว 6-7 เดือนก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันยังบ่แซ่บคักหั้นนะ ปะไว้เป็นปี 2 ปีแฮ่งแซ่บ ปลาแดกปลาน้อยเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็ปิดฝาให้มันแน่นๆ เขย่าเขย่า ปิดฝาให้มันแน่นๆ แล้วก็พักไว้ สำหรับคลิปนี้ไผมักกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เด้อ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สบายดี